เชื่อว่ายังมีหลายคนหลายท่านสับสนกับชื่อของพระเกจิอาจารย์ที่ชื่อเหมือนกันและคล้ายกัน แต่อยู่คนละวัด ชื่อที่หนึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน กับหลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอม เป็นพระเกจิอาจารย์ คนละยุคคนละสมัยกันมีคนจำสับสนกันนะครับชื่อที่สองของพระเกจิอาจารย์ที่เหมือนกันนั่นก็คือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา และหลวงพ่อน้อยแห่งวัดศรีสะทอง ทั้งสองท่านอยู่จังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกันครับ ชื่อที่สามที่มีชื่อซ้ำกันได้แก่หลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง และหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ที่มักจะมีหลายคนหลายท่านจำสับสนอย่างมากมาย ชื่อที่สี่ได้แก่ หลวงปู่ศรีแห่งวัดเขาถ้ำบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์ และหลวงปู่ศรี แห่งวัดสระแก่จังหวัดอยุธยา ซึ่งทั้งสองท่านเป็นชื่อคล้ายเคียงกันและเหมือนกัน เป็นพระเกจิคนละยุคและสมัยกัน ชื่อที่ห้าได้แก่หลวงพ่อเสงวัดศรีปจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี และหลวงปู่เสงวัดบางนา จังหวัดปทุมธานี เรามาดูชื่อที่หกกันนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่ขาวแห่งวัดหลักสี่กรุงเทพมหานคร และหลวงปู่ขาวแห่งวัดถ้ำกองเพลทัพธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แห่งจังหวัดหนองบัวลำพู สายวัดป่า เรามาดูชื่อที่เจ็ดกันนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อพรหมภาวโล แห่งวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ จังหวัดนครศรีอยุธยา ชื่อที่หลายคนหลายท่านสับสนทั้งวัตถุมงคลและก็ชื่อของท่าน